ครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนครับ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปสรุปล่างครับ ก็สิสรุปสายแหน่จักหน่อย เพราะใกล้มื้อออกแล้ว ก็เลขบนก็บ่ทันได้เฮ็ดให้ ก็สิสรุปล่างก่อนครับ สรุปล่าง มื้ออื่น มื้อฮือก็สิเป็นสรุปบน แต่ก่อนไปสรุปล่าง ผมสิมาอธิบายสูตรนี้ให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน เพราะว่ามีเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า ผมอุปโลกน์ตัวเลขขึ้นมา แล้วเพิ่นไปเอามาแต่ไสก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่าผมก็ว่าผมเฮ็ดถูก ผมก็คิดตามสูตรมันตามวิธีของผมนี่แหละ เพิ่นก็ว่าบอกผมไปเรียนมาใหม่ว่าซั่น ผมก็สิบอกเพิ่นกลับคืนไป เพิ่นก็ไปเรียนมาใหม่คือกันครับ ให้ไปเรียนมาใหม่ ก่อนสิมาจับผิดผู้อื่น จบ ป.1 ซ้ำบ่บุนี่ นี่ครับ คือสูตรนี้ นี่สองสูตรนี่ละ ตัวเลขกับตัวเลขเดียวกัน แต่ว่าสูตรหนึ่งนี่บ่มีบวก 6 สูตรที่สองนี่มีบวก 6 คงที่ตลอดครับนี่ ตัวเลขตัวเดียวกันหมดเลยนี่ เนี่ย บ่มีผิดเพี้ยนเลยครับ สูตร ให้เข้ามาเบิ่งเด้อ ผู้สิคอมเมนต์เข้ามา ให้เข้ามาเบิ่งสูตร นี่ครับสูตร ผมเริ่มเฮ็ดตั้งแต่งวดนี้ นี่ครับ ใช้รางวัลที่ 1 เป็นตัวตั้ง เป็นสูตรทำ เริ่มตั้งงวดที่ออก 807 779 ครับ เริ่มตั้งงวดนี้ นี่ผมเขียนย่อมาซื่อๆ นี่ ผมเขียนตัวย่อมานี่ คือใส่แต่ตัวหลักที่บวก คือใส่หลักแสน แล้วก็หลักหมื่น หลักสิบบน เขียนหลายโพดมันก็สิหลาย มันก็สิเปลืองหน้ากระดาษครับ ผมก็เลยสิย่อมา ย่อลงไป บัดนี้มันตัวเต็มมัน งวดแรก หลักแสน หลักหมื่น หลักสิบบน เนี่ยครับ มันก็ได้ตามนี้ นี่ 807 เอาบวกกัน เนี่ยครับ เนี่ย เพิ่นว่างวดนี้ งวด 550 นี่ เพิ่นว่ามันบ่แม่น เพิ่นไปว่า เพิ่นพิมพ์มาว่ามันต้องเป็น 558 สู่ 558819 ว่าซั่น จักลาวไปเอามาแต่ไสตัวเลขนี่ มันบ่มีเลยครับ รางวัลที่ 1 เลขตัวนั้น เนี่ย งวดที่ 2 นี่ งวดที่ 2 คืองวดนี้ครับนี่ 550 นี่ 550 คือหลักแสน หลักหมื่น หลักสิบ เนี่ย นี่คือรางวัลที่ 1 ครับ 558700 ครับ ที่ลาวพิมพ์มามันเป็น 558819 ลาวไปเอามาแต่ไส ลาวไปเอาไส ไปเอาแต่ พ.ศ. ใดมานี่ นี่ตัวเลขที่ใช้รางวัลที่ 1 คือตัวนี้ นี่ครับ หลักแสน หลักหมื่น หลักสิบ นี่ มันก็ถูกต้องตามที่ผมเขียนไปนี่ เนี่ย 550 บัดนี้งวดหนึ่งอีก เพิ่นว่ามันเป็น 818 เนี่ย มันน่าสิเป็นงวดนี้ มันน่าสิเป็นงวดนี้ 819 นี่ เพิ่นว่ามันต้องเป็น 818 หรืออีหยังเพิ่นนี่ละ เนี่ย งวดนี้ รางวัลที่ 1 818894 หลักแสนก็คือ 8 หลักหมื่นก็คือ 1 หลักสิบบนคือ 9 มันต้องเป็นจั่งซี้ครับ มันต้องเป็นอย่างนี้ นี่ 819 เนี่ย เบิ่งให้ดี ก่อนสิติผู้อื่น ก่อนสิเว้าผู้อื่นนั่นน่ะ เจ้าก็ไปเรียนมาใหม่ เรียนให้มันจบ แล้วก็มา จั่งค่อยมาติผู้อื่น เด้อ นี่ ไปเอาตัวเลขแต่ พ.ศ. ใดมานั่น 558819 นั่นน่ะ นี่ตัวเลข ตรงตามนี่หมดเลยที่ผมเขียนลงไปนั่นน่ะ บ่อยากออกสื่อ เอา เข้าใจแล้วเด้อ สูตรก็คือหลักแสน หลักหมื่น หลักสิบบน เนี่ย มันต้องเป็นจั่งซี้ นี่ ไล่ลงมาโลด ไล่ลงมานี่ ไปไล่เบิ่งใหม่ ไปไล่ลงใหม่นี่ ตัวเลขนี่ ผมบ่ได้ตั๋วพี่น้อง เอาตัวเลขจับตัวเลขมาเพื่อทำให้สูตรเข้าว่าซั่น โอ้ย บ่มีดอกครับ สิไปตั๋วพี่น้อง เอา ส่ำนี้ละ ไปเรียนให้จบ แล้วจั่งมาเว้าให้ผู้อื่น เอา บัดนี้มาเบิ่งสูตรสรุปล่างครับพี่น้อง สูตรสรุปล่าง ก็สิใช้หลักหน่วย หลักหน่วยบนบวก 1 คงที่ ก็ได้ 3 ครับ ได้ 3 3 เดินแต้ม 4 5 6 7 เดินให้ได้ห้าหลักครับ แล้วก็แถวที่ 2 ก็มาเดินจาก 7 แล้วก็เป็น 8 9 0 1 2 นี่ครับ สูตรหลัก สูตรหลัก ถ้าเด่นสุโตนี่ ถ้าบ่ผิด เข้าแน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเลข 10 ตัว สูตรเด่นที่เอามาจับก็คือสูตรนี้ครับ ใส่หลักหน่วย หลักหน่วยบนคือกันครับ หลักหน่วยบนคือ 2 2 เดินแต้มมาแถวล่างเป็น 3 2 ตัวนี้บวก 3 เป็น 5 3 ตัวนี้บวก 3 เป็น 6 2 ตัวนี้ลบ 3 ลบบ่ได้ ต้องเพิ่มเป็น 12 12 ลบ 3 เหลือ 9 3 ลบ 3 เหลือ 0 นี่ครับ <coughs> ตัวเด่นที่เอามาตัด บัดนี้เอาสูตรนี้มาตัดกับหกตัวนี่ครับ หกตัว หกตัวหลังนี่ครับ 9 บ่มี 2 นี่ครับ มี 2 5 มี 5 0 มี 0 3 บ่มี 6 มี 6 ครับ นี่มันสิเด่นอยู่สี่ตัวนี่ครับ คือ 5 6 0 2 งวดที่แล้วคือกันครับ งวดที่แล้วนี่หลักหน่วยบนก็คือ 2 คือ 2 กับบวก 1 คงที่ก็ได้ตัวเก่านี่ครับ บนมา 92 ครับ เข้าที่ 2 ล่างมา 06 มันมานำกันครับ มันมาด้วยกัน เด่นมาด้วยกัน ขั้นตอนต่อไป ก็คือเอาเด่นล่าง เอาเด่นล่างสูตรนี้มาเลยครับ สูตรหลักร้อย หลักร้อยบวก 1 คือ 3 บวก 1 คงที่ เท่ากับ 4 5 6 7 นี่ครับ งวดที่แล้วก็ได้ตัวนี้ครับ เพราะว่าหลักแล้วก็หลักร้อยมันได้ 3 คือกัน งวดที่แล้วก็ตัวนี้ 4 5 6 7 มันเข้า 6 ครับ มาที่ 06 งวดนี้ก็ได้ตัวเก่าครับ คือ 4 5 6 7 ก็เอามาตัดครับ เอามาตัดตัวเลขที่จับสุดไว้ก็ 4 ตัวใดมี 4 วงกลมไว้ครับ 5 6 7 เนี่ยครับ ขั้นตอนต่อไป ก็คือเอาเด่นสูตรนี่แหละครับ นี่ครับ เด่นสูตรนี้ นี่ สูตรนี้เดินบ่ทันผิด บ่ทันผิดจักงวดครับ สูตรบวก 6 คงที่นี่ แสนบวกหมื่นบวกสิบ บนบวก 6 คงที่ งวดนี้ได้ 0 กับ 9 ครับ 0 กับ 9 ได้ 0 กับ 9 งวดนี้ สูตรนี้ได้ 4 กับ 9 มันส้นกันที่ 9 แต่ว่าผมก็สิเอาทั้ง0ทั้ง4ทั้ง9เอามาตัดเลยครับ0 9กับ4 9 0 0นี่มี04กับ07 04 07 4มี54 64 54 64 04ไปแล้ว24 9 59 69 59 69อ๋อเหลือ1 2 3 4 5 6 7เหลือ7ชุดเหลือ7ชุดแบบนี้ถ้ามาเด่นมาเมืองเด่นชุดนี้ครับมันซนอยู่ที่0มันชนอยู่ที่0 0สิมาได้ก็คือถ้ามันมาน้ำกันงวดที่แล้วมันมาน้ำกันคือ06งวดนี้ถ้ามันมาน้ำกันมันก็สิเป็น05 06 02 06มันมาแล้วผมบ่เอาสิเอาเป็น05 05 02อ่ะเพิ่มขึ้นมาอีก7 8 9เนี่ยใน9ชุดนี่ถ้าพี่น้องมีเด่นแม่นๆพี่น้องมาตัดเอาเลยบาทนี้ครับผมว่าบ่น่าพลาดนะงวดนี้บัดนี้มาเมืองนี่ครับมาเมืองเด่นสูตรประจำเด่นสูตรประจำ เอาสูตรแต้มสูงก่อนครับ งวดนี้รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งคือ 507392 ครับ สองตัวล่างคือ 06 06 ให้พี่น้องสำหรับ FC เขาใหม่เด้อ ให้พี่น้องเบิ่งตัวนี้ ให้เบิ่งสามตัวบนกับสองตัวล่าง ให้เอาแต้มสูงที่สุดมาเทียบล็อกของสูตรนี้ นี่ครับ ของสูตรนี้ สูตรแต้มสูง สามตัวบนสองตัวล่าง แต้มสูงสุด งวดนี้มันได้ 9 ครับ กับว่าเบิ่งล็อก 9 นี่ครับ ล็อก 9 มันได้ 036 ครับ 036 036 ถ้าเอา 036 มาตัด 0 ได้หมดเลยครับนี่ 0 0 0 3 บ่มีครับ 6 นี่ครับ แล้วอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้คือใส่หลัก 10 บน บวกหลักร้อยบน นี่ครับ สูตรนี้ 10 บน บวกร้อยบน 10 บน คือ 9 บวกร้อยบนคือ 3 9 บวก 3 เป็น 12 เบิ่งล็อก 2 นี่ครับ ล็อก 2 ล็อก 2 มันได้ 985 985 985 985 9 6 9 5 9 8 บ่มีครับ 5 เนี่ยครับ 4 5 6 7 8 เป็นแปดชุด ได้แปดชุด เดี๋ยวมาเมืองสูตรนี้ครับ มาดูสูตรนี้ จะตัดได้บ่งวดนี้ มันจะตัดได้ไหมงวดนี้ นี่เป็นเด่นล่าง เด่นล่างสูตรนี้ก็เพิ่งเดินมา6งวดครับ งวดนี้ถ้าเดินต่อก็เป็นงวดที่7มันได้6 7 8 6 7 8 6ก็เป็น6 4 6 9 7 0 7สูตรบวกร้อยพวงมาลัยงวดนี้มันได้นี่ครับ มันได้นี่มันได้สูตรนี้ บวกร้อยพวงมาลัยงวดที่แล้วมันได้098เข้า0งวดนี้มันได้5 4 3อ่ะผมสิตัดให้ ถ้าเด่นสูตรนี้มันมานำกันครับ มันมาด้วยกัน มันก็มีอยู่แค่ นี่ครับ04ก็04 9 59 69 49 อันนี้ผมมักส่วนตัวนะครับ ให้พี่น้องมาตัดเอาชุดนี้เด้อ ถ้าพี่น้องมักตามผมก็จัด ถ้าบ่มักตามผมก็มาตัดเอาชุดนี้ ชุดนี้ 05 สิมาบ่ ตามนี้ครับ 04 04 59 69 49 อันนี้ผมมักส่วนตัว ถ้าพี่น้องมักต่างจากผมก็มาตัดเอานี่ สิเป็น 07 หรือ 05 02 64 54 24 ผมเน้นให้สองตัว เอาอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ 05 เน้นให้สามตัว เน้น ล่าง กลับตัวด้วย งวดวันที่ 1 เดือน 7 68 อันนี้คือผมมักส่วนตัวนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักต่างจากผมก็มาตัดเอาในชุดใหญ่มันนี่ครับ นี่สิ ผมว่าบ่น่าพลาดนะงวดนี้นะ หรือพี่น้องสิมักสูตรนี้บ่ ถ้ามักสูตรนี้พี่น้องก็ย้อนไปเบิ่งได้ มันสิมี 05 ก็ชนกัน 04 ก็ชนกัน นอกนั้นต่าง คือ 56 มักบ่ 56 นี่ 56 ก็งามนี่ครับเนี่ย 56 ก็สวยนะ 35 36 37 73 สำหรับคลิปนี้สรุปล่าง ก็ให้พี่น้องมีโชคมีลาภสุผู้สุคนครับ วันที่ 1 เดือน 7 2568 ครับ มาบ่มาก็บ่ฮู้คือกัน เฮ็ดตามสูตรครับ งวดที่แล้วเข้า 06 ครับ 06 มันมานำกันครับ มาล่าง 2 ขึ้นบน คือ 2992 งวดนี้ก็ลองตามเบิ่งครับ เพื่อมีโชคมีลาภนำกันครับ สูตรนี้ถ้าเด่นแม่นๆ นี่ครับ เข้าสู่งวดครับ บ่มีพลาดอะผมว่า ถ้าเด่นแม่นมันแม่นๆ เด้นี่ เด่นตัดเอาดิ 04 นี่ก็งามเด้อครับนี่ 04 นี่ มันสิมา 04 เนาะ ก็ผมก็เน้นให้สามชุดครับ นอกนั้นก็จัดไปคือกัน มักตัวใดจัดตัวนั้นครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ มีโชคมีลาภนำกันครับ สวัสดีครับ